สวัสดีครับ มื้อนี้หลุนชูโชคจะพามาเฮ็ดคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งของการออกแบบโดยยึดโตบ้านเป็นหลักนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงคลิปที่มีต้นไม้กับสระน้ำนะครับ ว่าต้นไม้ควรจะปลูกตรงใด สระน้ำควรจะตั้งอยู่ตำแหน่งใดนะครับผม จั่งจะเหมาะสมสำหรับการออกแบบคลิปนี้นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม พอดีต้นคลิปมาจากดอกไม้นี่นะครับผม ดอกโมกนะครับ ที่มีกลิ่นหอมนะครับผม คันเป็นพี่น้องสิปลูกต้นโมกเนี่ย พี่น้องสิปลูกตำแหน่งใดของบ้านนะครับผม โดยที่กลิ่นของเขาเนี่ยจะสามารถพัดเข้าบ้านเรา หรือว่าสามารถใส่กลิ่นหอมๆของเขานี่เข้าไปในบ้านเฮาได้นะครับผม อ่ะ มาลองเบิ่งตัวนี้กันนะครับผม สัญลักษณ์สีเขียวนี่ก็คือสัญลักษณ์ของต้นไม้นะครับผม ต้นโมกเนี่ยเขาจะบานช่วงเดือนมีนานะครับผม มีนา เมษาเป็นต้นไป ก็คือช่วงของลมฮ้อนนะครับผม มาดูกันว่าบ้านเฮานะครับผม ลมฮ้อนจะพัดเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผม นี่คือทิศนี้ นี่คือลมฮ้อนตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนตุลา หรือว่าประมาณ 8 เดือนนะครับผม ฝน 8 แดด 4 นี่คือบ้านเฮานะครับ จะพัดเข้ามาทางพี้นะครับ ถ้าพี่น้องปลูกต้นโมก สมมุติว่าผมปลูกต้นโมกอยู่นี่นะครับผม ปลูกต้นโมกไว้ฝั่งพี้ของบ้าน ฝั่งทิศตะวันออก เนี่ย ต้นไม้ โอ้ ต้นไม้คือน่ารักแท้ <laughs> ลมพัดเข้ามา ลมมาทางพี้ครับ ปื๊ด พัดกลิ่นหอมไปบ้านอื่นจ่อย โดยที่หมู่เฮาบ่ได้กลิ่นหอมจากต้นโมกเลยนะครับผม นี่เห็นบ่ แค่ตั้งตำแหน่งของการปลูกผิดทางเนี่ย คือเฮ็ดให้กลิ่นหอมๆบ่เข้าบ้านเฮาเลยนะครับ ฉะนั้นการปลูกต้นโมกนี่ควรสิตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะครับ อ้าว หลบไหม นี่ บ้านเฮาอยู่นี่นะครับ เปิดประตู เปิดหน้าต่างมาทางพี้ ต้นโมกปลูกอยู่นี่ครับ ลมพัดมา ปั๊บปั๊บ กลิ่นหอมเข้าบ้าน ก็จะได้ใส่กลิ่น นี่ เพราะว่าเขาบานช่วงเดือนมีนาถึงเดือนตุลานะครับผม ลมมาจากฝั่งพุ้น ต้นโมกควรสิมาปลูกฝั่งพี้ มีต้นอีหยังอีกที่หอมๆที่เกิดดอกช่วงนี้เนาะ มีต้นโมก ต้นลำดวนก็หอมช่วงนี้ครับ บานช่วงนี้คือกันนะครับ ช่วงก่อนจะเข้าฤดูฝนนะครับนี่ ปลูกไว้ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ นกเอี้ยงคือมาฮ้องใกล้แท้นอ <laughs> นกเอี้ยงอยากเข้ากล้องคือกันนะครับ นี่คือตำแหน่งของการปลูกต้นไม้นะครับผม ต้นโมกควรสิปลูกฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน อันนี้ยกตัวอย่างไม้ แต่ถ้าเป็นไม้ที่มีกลิ่นนะครับผม ก็อย่าปลูกให้มันตรงกับทิศทางของลม นี่คือลม ตำแหน่งที่ลมจะมานะครับ สีเขียวๆนี่คือลมจะพัดผ่านเส้นนี้นะครับผม เช่นกัน ถ้าบ่แม่นต้นไม้หรือว่าเป็นคอกปศุสัตว์ที่มีกลิ่นนะครับผม อย่ามาตั้งในโซนที่มีที่สีเขียวพัดผ่านบ้านนะครับ ถ้าบ้านเฮา เขตบ้านเฮาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ คอกสัตว์ควรสิอยู่ตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้นะครับผม เพราะว่ากลิ่นของปศุสัตว์จั่งจะบ่เข้าบ้านเฮานะครับผม กลิ่นของปศุสัตว์จะไม่เข้าบ้านเรานะครับ ก็สิเป็นแบบนี้ นี่คือปศุสัตว์ที่มาตั้งอยู่นี่ คอกไก่ คอกเป็ด คอกงัว ตั้งอยู่ตำแหน่งนี้ เพราะว่าถ้าลมพัดผ่านบ้านเฮา กลิ่นก็จะบ่ตีเข้าบ้าน นี่คือการเอาลมเข้ามาใส่ในการออกแบบเฮ็ดพื้นที่ทั้งบ้านทั้งโคกหนองนาได้นำกันหมดนะครับ เดี๋ยวลุ้นลบแป๊บหนึ่ง ต่อมานะครับผม ถ้าเฮาสิอยากได้นะครับผม สิเอาเมื่อกี้ต้นไม้เรียบร้อยแล้ว ต้นไม้เสร็จเรียบร้อย ต่อมาสระน้ำ สระน้ำเนี่ยควรสิขุดอยู่ตำแหน่งใดของบ้าน จั่งสิได้รับความเย็นของสระน้ำพัดผ่านเข้าบ้านนะครับผม เห็นบ่ เหมือนเดิมครับ ลมร้อนอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ฉะนั้นสระน้ำควรสิตั้งอยู่ฝั่งนี้ของบ้านครับ น้ำ โอ้ เขียนข้างซ้ายก็สิขี้ร้ายแม่นบ่ ถ้าลมร้อนพัดผ่านมา มาปะทะสระน้ำก่อน แล้วค่อยพัดเข้าบ้าน ตัวนี้บ้านเฮาจะเย็นครับผม ถ้าเฮามาตั้งฝั่งนี้ได้บ่ ก็ได้คือกัน แต่มันจะบ่เกิดประโยชน์ส่ำกับฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ดีที่สุด ให้ไป 3 ดาว ฝั่งอื่นๆ อาจจะได้แค่ดาวเดียว <laughs> นี่คือการใช้ประโยชน์จากน้ำที่พัดเอาลมร้อนนะครับผม ลมร้อนพัดเข้ามาปะทะน้ำก่อน ก่อนจะพัดเข้าบ้านนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดในการออกแบบตำแหน่งโคกหนองนา หรือว่าสระใหญ่อาจสิอยู่บ่องอื่นก็ได้นะครับ แต่อาจจะมีสระน้อยๆ ไว้หน้าบ้านนิดนึงนะครับ เพื่อที่สิใช้ความเย็นของสระ หรืออาจจะมีคลอง อาจจะมีอิหยังก็ได้นะครับ ที่เป็นน้ำ เป็นคลอง เป็นหลุมขนมครก เป็นบ่อบัว เป็นสระน้ำใหญ่ สระน้ำน้อยได้เบิดนะครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับนะครับผม บ่ได้เว้าภาพทั้งหมดนะครับผม สำหรับการใช้ประโยชน์จากลมร้อนนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ประโยชน์จากลมร้อนในการพัดผ่านน้ำ พัดผ่านลมเย็นก่อนสิเข้าบ้านนะครับผม นี่คือตำแหน่งของสระน้ำที่ดีที่สุดสำหรับการออกแบบบ้านหรือว่าออกแบบโคกหนองนานะครับผม เนาะ เอาสรุปต้นไม้กับสระน้ำ คันเป็นต้นไม้หอมตั้งไว้ฝั่งเดียวกันกับสระน้ำ แต่ต้องดูนะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดออกดอก แต่ละปีไม่เหมือนกัน ถ้าต้นไม้ต้นใดออกดอกช่วงหน้าหนาว ให้เฮามาปลูกฝั่งพี้ ถ้าต้นไม้ต้นใดออกดอกช่วงหน้าหนาว ให้เฮามาปลูกฝั่งพี้นะครับผม นี่ หน้าหนาวลมพัดจากตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ลมพัดผ่านจากตะวันออกเฉียงเหนือ พัดก่อนสิเข้าบ้านเฮา ก็สิมีกลิ่นหอมจากนะครับผม จากไอ้ตัวลมหนาวพัดผ่านเข้าบ้าน ต้นอีหยังออกดอกหน้าหนาว แล้วมีกลิ่นหอม ให้มาปลูกฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงแถมให้นะครับผม คนสมัยแต่ก่อนเก่งแฮงเรื่องของการจัดการเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม เขาจะปลูกต้นไม้นะครับผม ที่มีรสชาติหรือมีลำต้นหรือมีใบที่ขมที่ฝาดที่เฝื่อนนะครับผม เขาสิมาปลูกอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน เพราะว่าหยัง เพราะว่าลมหนาวเนี่ย ลมหนาวตัวนี้มาจากเมืองจีนนะครับผม มาจากทะเลจีนใต้นะครับ ทะเลจีนใต้ จะพัดผ่านเอาสารเคมี จะพัดผ่านเอาเชื้อโรค หรือว่าสิ่งต่างๆ มานำนะครับผม เฮ็ดให้นะครับผม ลมตัวนี้ติดเชื้อโรคมานำ ถ้าเกิดว่าเฮามาตั้งนะครับผม ต้นไม้ที่มีรสขมฝาดเฝื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รถไถแล่นผ่าน <laughs> ถ้าเฮามาปลูกต้นไม้ที่มีรสชาติขมฝาดเฝื่อนอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เขาก็จะสามารถกรอง เขามีสารอีหยัง ผมจำชื่อบ่ได้ สารชนิดหนึ่ง ลองไปเบิ่งในคลิปก็ได้ครับ เขาจะมีสารชนิดหนึ่งที่มีรสชาติขมฝาดเฝื่อนเนี่ย สามารถกรองสารเคมี ดักเชื้อโรคต่างๆ ได้นะครับ ก็สิเฮ็ดให้คนในบ้านนะครับ อยู่แล้วบ่เป็นโรคง่ายช่วงหน้าหนาวเนาะครับเนาะ อันนี้แถมเรื่องหนึ่งเนาะ เอา สรุปสั้นๆ ตำแหน่งของต้นไม้นะครับผม อยู่ที่ว่าเฮาสิใช้ประโยชน์อิหยังจากเขา ถ้าเกิดว่าต้นไม้ อันนี้ต้นไม้หอมเนาะ ถ้าออกดอกช่วงเดือนมีนาถึงเดือนตุลา ให้เอามาไว้ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะครับ กลิ่นหอมจะเข้าบ้าน ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภา ให้เอามาไว้ตะวันออกเฉียงเหนือ กลิ่นหอมจะเข้าบ้าน สระน้ำจะให้ดีควรตั้งอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน เพื่อที่ลมร้อนสิพัดเอาไอเย็นของน้ำพัดปะทะเข้ามาในบ้านนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ผู้ใดนะครับผมมีข้อสงสัยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม หรือว่าผู้ใดมีนะครับ องค์ความรู้ที่อยากจะแนะนำผู้อื่นๆ ต่อนะครับผม สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวลุนจะเข้าไปอ่านทุกๆ คอมเมนต์เนาะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม นี่ หอมๆ เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ